ไม่ คือ
ก็เลยเอาขาสั้นมาใส่ก่อน
คือคือถ้าน้ำท่วมเนี่ยเราไม่ต้องห่วงพี่โด่งนะฮะห่วงตัวเองก่อนนะครับเพราะว่า
ครับ ทำไมฮะ
ถึงท่วมยังไงก็ไม่ถึงคอพี่โด่งนะฮะ
อื
ถ้าท่วมถึงคอพี่โด่งเมื่อไหร่นี่พวกเรานี่ตายเรียบเลยนะฮะ
ม ไม่จริงครับไม่ใช่ว่าคนเตี้ยจะต้องกลัวน้ำเสมอไปดูอย่างสาธิตวงหนองเตยมันเคยกลัวไหมน้ำท่วมน่ะ
โอ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นเตี้ยกว่าหลักกิโลอีกหน่อยไอ้สูงกว่าหลักกิโลหน่อยเดียว
ไม่รู้ประชาธิปัตย์เขาเกลียดมันหรือยังไงฮะตั้งมันมาให้ดูน้ำท่วมกะให้มันจมน้ำตายไม่ต้องผุดต้องเกิดหรือไงก็ไม่รู้
ที่บ้านผมเรียกหมากระเป๋า
นะฮะ อ้าว เล่นตลกกันแล้วก็ร้องเพลงกันหน่อย
อ่าดี โอ้
เออ
ร้องเพลง
เป็นเสื้อแดงนี่ดีนะ
ดีไหม
โอ้ย ปะก่อนผมก็มีแค่รถแค่บ้าน
ใช่
เดี๋ยวนี้ผมมีครบหนี้สินคดีติดตัว บ้านรถหายไปแล้วครับ
ไหนๆพี่ก็พูดมาแล้ว ตอนที่ก่อนที่อยู่อยู่เสื้อแดงเนี่ยผมมีรถสองคัน พอพอเข้ามาอยู่เสื้อแดงปั๊บ
เออ ปั๊บ มีรถสี่คัน
หายไปคันหนึ่ง
ขอบคุณครับ
แล้วปัจจุบันนี้ขาดส่งอีกประมาณสี่เดือนผมไม่รู้ว่ามันจะมา
กำลังจะหายอีกคันใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน
แต่จริงๆท่านพี่ทอมเนี่ยเมื่อก่อนเขารวยกับผมนะ เดี๋ยวนี้ผมกับเขารวยเท่ากันแล้ว ไม่ใช่ผมรวยขึ้นพี่ทอนจมลงจนลงฮะ มาหมดตัวเท่ากันแล้วครับ
คือไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพอพูดแล้วทำให้คนเสื้อแดงนี้ต้องหนีว่าไม่ใช่หมายถึงว่า คนที่เขาไม่ได้รักคนเสื้อแดงเขาไม่ชอบเรา
อืมเขาไม่ชอบนะ
เออ เขาก็เลยกีดกันทุกอย่าง
คือบางทีนายทุนน่ะ ไอ้คนจ้างเนี่ยไอ้คนดูนี่เยอะ
อ่า ฮะ
ผมบอกวันก่อนบอยถกลเกียรติเขาแซวใครเนี่ยนะฮะดารา น้องแป้ง
อ่า
ไปงานวันเกิดคุณทักษิณหน่อยเดียวโพสต์ภาพถ่ายคู่คุณทักษิณหน่อยเดียวโอ้โหสลิมด่า
เรียบร้อย เวรกรรมนี่
มันเป็นอะไรของมันนะคนเรา ถ่ายคู่คุณทักษิณต้องเป็นเสื้อแดงด้วยเหรอวะ ใช่ไหม
ผมผม
คือน้องแป้งเนี่ยเขาเป็นเป็น คุณพ่อเขารู้จักกันกับคุณทักษิณคุณทักษิณวันเกิดเขาก็ไปอวยพร
ครับ ใช่
แล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ลงปรากฏบอยถกลเกียรติออกมาเลยครับดาราไม่ควรจะโพสต์อะไรเลอะเทอะ ว่านู่นว่านี่ เสร็จแล้วไปไปมามาอากูแกมมี่ก็ไปครับ
ตัวใหญ่เลยเนี่ย
คืออากูเนี่ยเจ้านายไอ้บอยอีกที
นี่ตัวใหญ่เลยเนี่ย
ตาบอยกลับตัวไม่ทันแล้วครับงานนี้ อ่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับณช่วงเวลาต่อจากนู้นไป
เห็นไหม ไม่ต้อง present มากเขาไม่ใช่อมาตย์ไม่ต้องเน้นเปลือกเอาเนื้อเนื้อกันเลยฮะเอ้าคนอกหักพักบ้านนี้
เราจะ นำเสนอ ของก็จักรพันธ์อภรบุรี